มาแล้วจ้ะ
สุดท้ายก็กลับมาตายยัง
กลับมาบ้าน
คนลืมตัวอีวัวลืมตีนแล้วไม่กลับมาเนี่ยต้องการจะมาแย่งผัวจากกูใช่ไหม
พี่ตามแล้ว เป็นอะไร
มันโมโหไง
ขอให้มารับแขกนี่เลยอ่ะวงการแขกก็ตกใจกันหมด
แขกคนนี้มันไม่น่ารับถ้าพี่อยากรับพี่รับเลย
เออมึงล่ะ โอ้โหนึกว่าใคร
น้องนุ่นมาแล้ว
ทานเองมาตั้งให้
เปลี่ยนสภาพจากคุณนาย
อีกข้า
อ้าว
โอ้โหกูนึกว่าใคร คุณนายจอมปลอมนี่มึงกลับมาทำไมบ้านไม่ต้อนรับมึงไปแล้วเดี๋ยวนี้ไง นี่ครับ พูดให้มันขึ้น
เนี่ย มึงก็พอกับมันนะเสียงสีผู้ชายเข้าไปข้างในเลยเดี๋ยวกูจัดการเองไปเลย โอ้ ขา ขาจ้า
โดนถีบ โดนถีบกระเด็นเลย โดนถีบกระเด็นเลย
ถีบกูทำไมเนี่ย มึงคุยแล้วครับกูไปตั้งแต่นี้เลยไปเลย
ลืมหรือเปล่าจะต้องแต่งงาน
กูรู้แล้ว มึงจะแต่งไม่แต่งจะแต่งไม่แต่งจะแต่งไม่แต่ง ถ้ามึงแต่งมึงอยู่เฉยๆไปนั่งข้างในเลย คอยทะเลาะกันเล่นๆแล้วคอยด้วย
ขอโทษ
ไม่เป็นไรจ้ะ ความจำพี่ค้างได้ไหม ที่บอกกับพี่ให้บอกไม่พอ
เราต้องมาตัดไอ้
พี่บอกหมดทุกคำพูดแล้ว
แม่เหรอพี่
ใช่
แม่อยู่ที่ไหน
แต่ไม่คอยทนรับคำพูดของน้ำค้างไม่ได้
แม่พูดอะไร
ตอนนี้แม่คอย
ทำไมไม่ขอไม่พูดออกมา
แม่คอยตายแล้วนะครับ
ลูกที่รักของจากกับน้ำค้าง ลูกที่ชังออกมา แล้วตกไปที่ต่อหน้าของน้องตน
มึงไม่เป็นไรหรอก อีค้างอีค้างกูนึกว่าใคร มึงอย่า เข้าใกล้ แม่กู มึงกลับบ้านนามาหาดังหนู รถเก่งมึงอยู่ตรงไหน จดหมายมาบ้าง
น้องนุ่น เล่นเก่งมาก
สตางค์สักบาทมึงยังยืนคำขาดแม่ขอ แม่ป่วยไม่ให้ อย่าทำใจสักคอแม่ป่วยแม่ขอ มึงไม่ให้ ร้องไห้กลับมา หาแม่ มึงเลิกตอนแล เมื่อไร
เมื่อได้ฟังคำพี่พลัง เสมือนถูกน้ำเข้าหู น้ำค้างมันอัดกตัญญู สมควรพวกกู ขับไล่ ถ้าพี่จะด่า ว่าตีขอเพียง พี่พี่ อภัย
อ้าวแนทมาแล้วแนทมาแล้ว
ที่นี่ไม่ต้อนรับมึงไป อย่าโกรธอย่าเกลียวจงเหลียวแลคิดว่าศพนะคุณแม่ขอร้อง
โดนถีบเงี้ย โดนถีบแล้ว
ขอร้องสิขอร้อง พี่ดูเรื่องพี่น้องไป
มึงจะแต่งไหมเนี่ย แต่งมึงอยู่เฉยๆเลย อีสาครมึงเก็บไปดิ ไม่ทำอะไรเลย คิดว่าศพนะคุณแม่ขอร้อง ที่อยู่มาก็นานนี่วันก็น้องก็อาจจะมีบกพร่องเธอไป หากคนอื่นเขาชัง ไม่หวังอุ้มชู ก็กลับมาสิเป็นคู่กับพี่คุณ พี่จะคอยล้างเท้า แม่เจ้าพระคุณ อยู่ร่วมตระกูลชิดไกล ยกให้คนอื่นเขาอายก็ตามใจสิเอา มักแกยกให้ฉันเอาฉันไม่อาย
โอ้โห
ไอ้สาว
เอาเหรอ
ไอ้ตัว ใจเย็นนะพี่
ไม่เอาสมควรเนื้อนวลไปเป็นคู่งั้นเอาลูกหมูคืนมา
โอ้
โอ้โห
มีทวงมาด้วยครับ กูมีแต่
เอาหมูคืนมาเลย
กูมีแต่ลูกหมาให้มึงเอาไหม
จะเอาลูกหมู
ไม่เอาไม่มีเว้ยหมดแล้ว
ไม่รักค่ะสงสารค่ะเด็กสร้างปัญหา ไว้ให้ ไม่เอาสมควร
น้องนุ่น น้องนุ่นนั่งดูน้องนุ่นนั่งทำหน้า
คู่มันหรอก
ดูนกเขาแสดงเก่งมากอะ
ลูกหมู
อีกครั้ง
มึงจะอยู่เฉย
เอาแล
มึงกลับมาที่นี่ทำไม
้ว มา
ขอโทษ
ที่นี่ไม่ต้อนรับมึง
มาอีกแล้ว มาอีกแล้วฉากนี้ฉากนี้ฮาฉากนี้ฮาจะไปดูไปดูไปขอใครช่วยไปขอใครช่วย
จะไปไหน ใจหาย มันมีแววว่ามาแล้ววันนี้
เอาแล้วนู่นข้างบนเล่นอะไรกันน่ะ
ทุกคนผม
<laughs> ข้างบนเล่นอะไรกัน
หายหมดหลอดแล้ว
ไอ้เฉยมึงตายเติ้ลเดี๋ยวไม่ทำมึงดูแล้วเกิดอะไรขึ้น
ข้างบนเล่นเฉย
มึงยังไม่เห็นอีกเหรอ
เห็น
ดู
เห็นตั้งแต่แรกแล้วพวกมึงไม่เห็นยังไง
อีกครั้ง อีชิบหาย
ตอนฮามาแล้ว
มึงกลับมาที่นี่ทำไม
นี่
กูอยากจะฆ่ามึงมากๆเลยอีกครั้ง
ดูเรื่องนุ่นหาเรื่องนุ่นหา
ดูวิ่งหนีเลย
มันเหมือนทุกคนยกเว้นตัวมันเองนั่นแหละ
ใจเย็นนะพี่
เรื่องนุ่นเนี่ยเรื่องนุ่นหา
ไม่นี่กินแหวนใช่ไหม กูกูคู่เกียรติคู่
กู
ใจ
ใจทำตามกูตัว
ใจเย็นนะพี่ยังไงก็พี่น้องกันสงสารลูกค้านะนะพี่นะ
ดูลิเกเยอะทั้งคู่
พี่พี่เห็นแสวงอะไรพี่รักค้างที่สุดในชีวิตผมสงสารพี่ใจเย็นนะพี่นะใจเย็นใจเย็นนะพี่
ไอ้คุณ มึงอย่ามาทำแบบนี้ มึงถอยไปซะดีกว่า
ทำเสียงหล่อเสียงหล่อ
โถค้างพี่ก็รักค้างเหมือนกันนะครับพี่
อีกครั้ง
น้องนุ่นหามากอ่ะ
โอ้ยชิบหาย
พี่ช่วยฉันหน่อยนะ
ขอพี่
มันไม่ใช่เรื่องของมึงนะไอ้คน
จะทำอย่างนี้เลยพี่
ไป
โอ้ โดนพวกเขาให้
ปรับอารมณ์เร็วฮะ ปรับอารมณ์เร็วอ่ะ สงสารพี่เลยพี่พี่ไม่เอามันให้ไปอยู่บ้านฉันก็ได้
ไม่ได้ อีกครั้งมันชั่วอีกครั้งมันเลวมึงยังจะรักมันอีกไหม
โอ้
เมื่อกี้ยังเป็นสิงห์เสวงอยู่เลย โอ้แตกแล้ว
ถอยไป
ดูจะไปช่วยไปขอใครช่วยอีก
มึงเลิกกับผมกูแล้วเฮ้ยอีกครั้งไปกันพี่อะไรไส้ไปไปไป
โอ้กูเชียว
เอาแล้วไปหาใคร
มึงจะไปไหน
ไปหาใคร
ที่นี่ไม่ใช่ที่ของมึง
เอาพี่ต้น ต้น เอาเอา มอนมอนกับเฟิร์สหนีมานี่นะ เบิร์ดกับบอลหนีมานี่ หนีหนี เอาแล้ว
มีอะไร ค้าง
พี่ ดูสิ เตียงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
อะไรจ้ะ
พี่ช่วยฉันหน่อยนะพี่ขอ
โอ้ เต้นโดนอีกแล้ว
เรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับมึงนะ กูบอกให้มึงถอย มึงถอยไป ผสมกันซะแล้ว พอมีกับพ่อแหวงผสมกันในตัวแล้ว
มึงก็ถอยก็ได้
ถอยก็ได้
แต่ให้มึงจำไว้เถอะว่า คนเยี่ยงกูอย่างใครแล้วแต่ถ้าเกิดกลับมาอีกครั้งบ้านกูจะต้องเละเป็นทะเลเผา
มึงถอยไปเรื่องนี้กูจะเคลียร์เองนะคะ
ไปหาใครต่อไปหาใครต่อ
แต่มันไม่เมียตายมันไม่เกี่ยวกับมึง มึงจะบอกรักแทนทำไมวะ
เอาแล้ว
ถอยไป
ไปหาใครต่อเอา
ไป
ไปหาใคร
ช่วยหน่อยนะพี่
ช่วยด้วย
แต่จะช่วยตัวเองยังไม่รอดเลยให้ช่วยมึงกูกูช่วยมึงไม่ได้ ไปหาคนอื่นนู่น ไกล
โอ้ เอาแล้วนาดา นาดากระโดดหนีแล้ว
พี่ขวยพี่ต้องช่วยฉันนะ
นาดาเดินแล้ว
ไอ้ป่วย มึงมันก็แก่แล้วนะ
คุย
รู้
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของกูในครอบครัว
ขอทีเถอะ
ขอที
โอ้ขอที่เธอ
ขอบใจที่ให้
มันไม่ใช่เรื่องของมึงนะ
ไม่ใช่เรื่องของกูเลย
เอาเดี๋ยวเฟิร์สหนีเฟิร์สหนี เฟิร์สหนี
ถอยไป
ใครอ่ะ บอกนี่
ช่วยหน่อย
ยังอีก
คุณด่า
มึงจะบอกรักแทนให้น้องไปช่วย
โอ้
น้องมันเลวเนี่ย
เบาตานะบอกก่อนนะเข้ามาอีกรอบ
นี่ไม่ใช่ที่ของมึง
เอาทีนี้ใครไปขอใครไปขอใครใครช่วยใครช่วย
อย่าไปยุ่งเรื่องของพี่น้อง
เอาแล้ว
ช่วยหน่อยนะ
น้องออย
สมควร
มันเกี่ยวอะไรกับเธอ
ไม่ยุ่งด้วยนิดหน่อย
ฮะ มันเกี่ยวอะไร
ไม่เกี่ยวนะ
หืม
น้องออยโดนแล้วน้องออยโดนแล้ว โอ้
เป็นหลุดเลยครับนี่
ดู ดูดี ดูดู
นุ่นดูมันท่องเราดิคนนี้พูดว่าให้ตี
ถอยไปเรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับเธอ
ช่วยหน่อย อะไร
เดี๋ยวไปดูไลฟ์สดเอาแล้วกัน
ไปดูไลฟ์สดเอาแล้วกัน
ถอยไป
ฉันไม่รู้
บอกให้ถอย
ว้ายตักหลุดแล้ว
ถอย
ไปดีกว่า ไปช่วยไปขอใครกันโอ้
โอ้
เอาเฟิร์สเฟิร์สหนี เอาไปช่วยแม่นะ ไปหาแม่นะแม่ช่วยด้วย แม่ช่วยด้วย แม่ช่วยด้วย
มึงคุยกันนานแม่มึงสิ้นแล้วนะ
โอ้โห โอ้ยจับแม่ชุบแป้งทอดเลยดีกว่า
แม่
แม่ก็ตายไปแล้ว ตายไม่ถึงสองชั่วโมงสิ้นขนาดนี้เลยเหรอ
แกต้องตายเพราะคำพูดมัน
แม่
แกจะยังรักมันอีกเหรอ แกยังจะมาออกรับแทนมันอีกเหรอ แม่
<laughs> แม่โดนแล้วแม่หนีแล้วแม่ไม่ไหวแล้ว <laughs> แม่หนีแล้ว แม่หนีแล้ว แม่หนีแล้วแม่อยู่ไม่ได้แล้ว แม่หนีหมดแล้ว
ไม่ใช่กีตาร์วะ
แม่หนีหมดแล้ว เอาไปหาใครต่อ
ครับ
เอาแล้ว <laughs> ไปหาใคร
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของคนผีไม่เกี่ยว
เอาแล้ว
ไม่เกี่ยวกู
ไป
ไปดีกว่าไปดีกว่าไปดีกว่า
เลย ยังอีกเหรอ แกจะรักมันไปถึงไหนฮะ วันนี้แกต้องตายเพราะกัน
เอาอีกแล้ว
โอ้ยเฮีย
ส่งแม่ไปซ่อนส่งแม่ไปซ่อนเร็ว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 
เอาอีกแล้ว
นี่ไง
โอ้ยตีก็ขู่แม่เลย
แต่ผู้ชมเสียงดังนะว่าปากผมอยู่ติดไมค์เลยเอาแล้ว เอาแล้ว เอาไหมเอาไหมเอาไหม
พูดเก่งจริงตีสิ
อะไรนะ นี่ไง
โอ้โหไม่น่าจะค้ามาเลยนะ แกเนี่ยกีตาร์เลยขาวอะไรเนี่ย
เรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับพวกมึง แล้วมันเกี่ยวอะไรกับศพเนี่ยฮะไปนอน
โอ้โหพี่มิเกลก็
ไปนอนไปนอนที่เดิมแล้วไปนอนที่เดิมแล้ว ฮะ
แกจะผีขำได้ไง นอน มิเกลเลิกถัก
ฉากนี้ฮามากอะ
คิดว่านอนดูชิงไอ้ชิงลานได้ไง แกตายไม่น้อยเฉย
เอาแล้วมาแล้ว
ไอ้คุณ
ไอ้คุณมาแล้ว
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องกูสองคน กูต้องจัดการ
มัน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 พี่ให้อยู่บ้านฉันก็ได้
เอามีดเหรอ
พี่คะ
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ